Happy la la la, happy la la la, happy la la la, happy happy happy.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Makeup นะคะ วันนี้นะคะเป็น Special Episode ค่ะ B จะมาลองแต่งหน้าตาม Makeup Artist ของแทยอนค่ะ ก็เมื่อไม่กี่อาทิตย์นะคะ เขาอัปโหลดวิธีการแต่งหน้าสไตล์แทยอนในเพลง Happy ที่เพิ่งออกมาใหม่ของแทยอนนะคะ ซึ่งบีกำลังมีไอเดียว่าจะทำคอนเทนต์นี้พอดี แล้วปรากฏว่าเขาก็สอนการแต่งหน้าแบบแทยอนพอดีเลยอะค่ะเป็นโอกาสดีนะคะ ที่บีจะได้ลองแต่งหน้าตามเขาดูนะ เราจะลองมาดูกันนะคะว่าบีจะแต่งหน้าตามเขาแล้วจะรอดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เครื่องสำอางอะไรเงี้ยบีไม่ได้เตรียมเลยนะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าใช้อะไรแล้วเดี๋ยวบีก็จะลองดูเนาะว่าบีมีไหมหนึ่งแล้วก็สองอะไรที่สามารถ apply ได้บ้างนะคะ เท่าที่เขาบอกนะคะ แทยอนเป็นผู้หญิงที่ผิวแบบขาวมากๆนะคะ บีก็ออกเหลืองๆแล้วก็ไม่ได้ขาวเท่าแทยอนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะจะมาแต่งให้เหมือนแทยอนวันนี้บีจะมา build up พื้นผิวหน้าของตัวเองก่อนนะคะ โดยใช้ตัว Artistry CC Cream สี Light นะคะ เขาใช้รองพื้น 2 สีนะคะ สีเข้ม 1 เบอร์ แล้วก็สีสว่างอีก 1 เบอร์เพื่อใช้สีเข้มเนี่ยในการสร้างกรอบหน้านะคะ แล้วก็ใช้สีสว่างเนี่ยเพื่อสร้างความ bright ตรงช่วงตรงกลางนะคะ เราก็จะมาลองตามเขา เขาแต้มเป็น V shape เลยอะ สร้างกรอบหน้านะคะ โอเคนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ใช้สีสว่าง เขาแต้มอย่างนี้เลยอะ เขาปัดจากหน้าผากก่อน ต่อมาเขาก็ใช้ sponge นะคะบีจะไม่ได้ใช้ sponge นะคะบีจะใช้ cushion ของ Artistry แทน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการปกปิดคอนซีลเลอร์ที่เรามีตอนนี้ก็มีของ Cover Mart อันนี้นะคะ เขาใช้แบบคอนซีลเลอร์สีขาวๆฉันไม่มีอันนี้ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เข้าใจว่ามันควรจะเป็นแป้ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะใช้ของที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้ Artistry แป้งฝุ่นสี light นะคะ เขาแค่แบบกด tap ๆลงไปที่หน้าเฉยๆเนาะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กๆ พวกซอกต่างๆที่แบบ เข้าไม่ได้ ต่อไปเป็น shading นะคะ ที่บีมีนะคะเป็นของ Art เป็นของ Too Cool นะคะ รุ่น Art Class นะคะ เขาใช้ product 2ตัวนะคะ เขาใช้สีสว่าง เขาปัดเอาสีสว่างกว่า แล้วก็ปัดตรงช่วงกลางบีจะใช้2สีนี้ผสมกัน ตามเขาเลยเนาะ แล้วก็ปัดตรงช่วงกลาง เพราะว่าแทยอนหน้าเล็กมากนะคะ เพราะงั้น เราก็เลยต้อง shading ตัวเองเยอะหน่อย เขาบอก อีกข้างหนึ่ง shading บริเวณช่วงกลางอย่างเงี้ย ใน area ที่กว้างๆอ่ะ ใช้แปรงใหญ่ๆแบบนี้จะดีกว่านะคะ ก็จะช่วยกระจาย contour ได้ดูธรรมชาติกว่า ต่อไปเขาใช้แปรงที่มีไซส์ขนาดประมาณนี้นะคะ ตอนแรกบีใช้สีนี้กับสีนี้เนาะ ต่อมาบีจะใช้สีตรงกลางแล้วก็สีที่3ผสมกัน เพื่อให้มันดูเข้มขึ้น ตะกี้เราปัดกว้างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตะกี้เขาบอกนะ แล้วเราทีเนี้ยสีที่เข้มขึ้นเราจะปัดช่วงประมาณนี้นะคะ เขาไม่ทำจมูก <laughs> เขาไม่ทำจมูกหรอ โอเค ต่อมานะคะ ก็เป็นคิ้วนะคะ ต่อมาเขาใช้สีอายแชโดว์นะคะ แต่ว่าเขาจะใช้สีที่ออกสีส้มๆ เดี๋ยวบีจะใช้แทนที่จะใช้อายแชโดว์บีจะใช้แป้งแข็งนะคะ สีบรอนซ์นะคะ เราจะใช้แปรง สำหรับคิ้วนะคะ
좀 더 예뻐서
ต่อมาเป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะ เราจะเอามา ปัดๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ต่อมาเขาก็ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ของชูเอมุระ แต่ว่าบีไม่มีนะคะ สีที่บีจะใช้นะคะ ก็เป็นของ Can Make อุ้ยตะกี้ไม่ได้ตั้งอัดอ่ะ เดี๋ยวบีบอกย้อนนี่นะคะ คือ step ที่บีทำตามเขาไปนะคะ ตรงช่วงตาเนี่ยนะคะ บีใช้สีนี้นะคะ โทนออกส้มๆนะคะ สีพีชเพราะว่าบีไม่มีสีพีชที่มันอ่อนจริงๆนะคะ บีก็เลยเอาสีตัวนี้นะคะ มาผสมกับสีตัวนี้ ซึ่ง palette อันนี้นะคะ คือ palette Street Big เบอร์ 04 ของ Clio นะคะ ส่วนนี้เป็นเบอร์ 01 Simply Pink นะคะ ก็เอาสีของ Simply Pink ตัวเนี้ยมาผสมกับตัวนี้นะคะ เพื่อให้ได้เบสตรงช่วงนี้ ส่วนช่วงบริเวณทางหางตาเนี่ยบีก็ใช้สีเดิมนี่แหละ ตัวนี้นะคะของ Street Bricks นะคะ Bricks <laughs> ผสมกับ Artistry สีตัวนี้นะคะ ก็เพื่อทำให้มันดูเป็นแบบ ส้มๆ ชมพูชมพูละมุนละมุนหน่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่า palette สีตาที่บีมีอ่ะไม่มีเหมือนของเขาเลยค่ะ <laughs> ทุกคน ของเขาจะออกทางส้มพีชทั้งแบบมีไล่สีตั้งแต่สีอ่อน สีออกโทน พีชอ่อนพีชแบบ พีชทองพีชอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแต่เราอ่ะคือเราไม่มีไง ก็เลยทำได้ก็คือมาดู palette ที่เรามีคือมีสีอะไรบ้างแล้วก็ลองเอามาผสมผสมกันอะไรเงี้ยก็อาจจะงงๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาถึงส่วนของขนตาเนาะบีใช้ของชูอูเอมูระนะคะ ต่อมาเขาใช้อายไลเนอร์นะคะ ต่อมาก็ปัดมาสคาร่านะคะ รอบนี้บีใช้ของ Clio นะคะ Q-Last คล้ายๆกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ใช้สีพีชที่มันออกส้มๆเข้มขึ้นในการปัดนะคะ เราไม่มีอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบีจะใช้ Artistry สีนี้นะคะ ผสมกับสีนี้ ใช้สีนี้ปัดรอบเดียว นะคะ แล้วก็มาผสมกับสีนี้ แล้วก็ปัดตรงช่วงกลาง ต่อไปเป็นลิป บีใช้ลิปของ NYX สีลอนดอนนะคะ เบอร์ 04 ในการปรับปาก หลังจากนั้นเขาก็ใช้สีส้ม เรามีลิปที่มันเป็นเบสสีส้มแบบนี้อยู่นะคะ
에스쁘아 섀도우 있죠?
แล้วเขาก็ใช้สีแดงๆนะคะรอบใน แล้วเขาก็ใช้สีทองทองในการทารอบปากนะคะ บีจะใช้สีทองของ Artistry Signature Color นะคะ สี Spice Bonds เป็นอะไรที่แปลกดีเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องเอา อายแชโดว์มาทาขอบปากนี้นะคะ เคยทาทั้งปากแต่ว่าไม่เคยคิดว่ามันจะสามารถ เอามาทาขอบปากแล้วมันจะสวยขนาดนี้ค่ะทุกคน มันสวยว่ะ สวยอะ พอดีว่าไปทำสีผมใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีผมเก่าอะ สีคิ้วกับ <laughs> สีผมจะเข้ากันมากนะคะ แต่นี่มันแบบอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ Happy la la la
Happy la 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 happy la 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 happy la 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 happy happy happy. 영원할 꿈 영원할 꿈 Happy la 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 happy la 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 Baby I hope that you're happy la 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 happy happy happy.